ค่ะ
ทีนี้มาย้ำถึงน้ำหนักของน้องเหมียวกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นที่หนูบอกว่าหนูกลายเป็นโอ่งมังกรเนี่ยนะคะ50กว่านู่นๆเลยใช่ไหม
ตอนนั้นคืออ้วนจริงยอมรับแต่พอไอ้ที่แฟนเรียกแค่49ค่ะ
อืม อ๋อ
อื
เอาเหรอแล้วณปัจจุบันล่ะคะน้ำหนักเท่าไหร่
ม
40 41ประมาณเนี้ยค่ะ
อุ๊ยแต่น้อยมากนะ
เอ้ยอะ
เหลือแต่น้ำหนักศีรษะแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่แล้ว
เออ
<laughs>
ตัวแบบไม่มีอะไรเหลืออืม
เหมือนเด็กหัวโตมากเลยอะเวลาไอ้นี่แล้วอะลดน้ำหนักลงแล้วแต่ลงทั้งทุกส่วนนะคะไม่ใช่ว่าเหมือนยาลดน้ำหนักทั่วไปเพราะหนูเนี่ย
ลง อืมอืมอืม ลองมาหมด
ลองลดมันใช่ค่ะ ไปคลินิกก็เคยตามตลาดก็เคย
เออ
โอ้โห
ขนาดแบบเบอร์
คือทำทุกทางแล้วล่ะใช่ไหม
ทุกอย่างแล้วค่ะจริงเพราะตอนนั้นไปกินยาของคลินิกตามพวกคลินิกที่เขาโฆษณากันอะ
เออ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 
ค่ะ
พี่บุ๋มเชื่อไหมว่าหนูนั่ง สั่งก๋วยเตี๋ยว
เออ
สั่งแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวมาหันไปถามแฟนว่าตัวเองเรากินอะไรดีอะ
เออ
เหมือนมันเบลออย่างเงี้ยเหรอ
มันเบลอใช่ค่ะเบลอ
อุ้ยตายละ
เบลอมากค่ะตอนนั้นอะ
อืม
พูดอะไรไปปุ๊บเมื่อกี้กูพูดเลยนะอะไรเงี้ยอุ้ย
เออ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 
เออ
เออประมาณนี้
คือนึกอย่างนี้เลยใช่ไหม
สมัยเรียนอยู่กับเพื่อนคือเพื่อนบอกเลิกกินซะเลิกกินซะ
ใช่เพราะว่าพวกยา
อืม
อืม
ลดน้ำหนักมีแต่ผลเสียกับสมองและก็สุขภาพนั่นเองนะคะแต่นี่คือการลงและลงได้จริง
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือธรรมชาติทั้งหมดด้วย
กินหนึ่งซองตอนเช้า
ตอนเช้าค่ะนะคะวันละซองเท่านั้นเองแล้วก็ถ้าใครที่อาจจะแบบเจอประสบการณ์ไม่ดีหรืออาจจะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนคุณเหมียวก็แนะนำให้ทานคู่กับตัวนี้นะคะมันจะช่วยเหมือน reset ปรับระบบใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทำให้การดูดซึมทำให้การ
ค่ะ ค่ะ
เหมือน burn อะไรทุกอย่างในระบบร่างกายเราเนี่ยมันทำได้ใหม่และดีกว่าเดิม
ดังนั้นตอนนี้ชีวิตคุณเหมียวเป็นอย่างไรบ้างพอผอมแล้วเป็นยังไงคะ
ก็แฟนก็มีกิ๊กอะค่ะเป็นหนูคนเดียว
นี
เอ๊ะไปทำต่อนนี้ก็มาเฝ้าอยู่เนี่ยค่ะอยู่ข้างหน้า
ดูสดใส
อันเนาะ
ก็
แฟนรักแฟนหลงเลยนะคะเอา
ชีวิตเปลี่ยนค่ะ ชีวิตเปลี่ยนเลย
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
science2u.com.